ไปดูกิจกรรมที่เทศบาลนครนนทบุรีกันบ้างนะฮะเขากิจกรรมเพื่อชุมชนนะฮะเดินหน้าจัดกิจกรรมเพื่อชุมชนนะฮะปลูกข้าวเฉลิมพระเกียรติวันแม่แห่งชาติอบรมครอบครัวสุขภาพมีลงนาม
ค่ะ อืม
เอ็ม โอ ยู ป้องกันภัยพิบัติด้วยนะฮะแล้วก็มีโครงการต่อต้านยาเสพติดด้วยนะฮะไปชมกันครับ
โอ้ดีมากเลยค่ะ
นายสมนึกธนเดชากุล นายกเทศมนตรีนครนนทบุรีพร้อมคณะ เข้าร่วมกิจกรรมปลูกข้าวหอมประทุม เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง หว่านวันแม่เกี่ยววันพ่อ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในโอกาสมหามงคล วันแม่แห่งชาติ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนายสมนึกธนเดชากุล นายกเทศมนตรีนครนนทบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการส่งเสริมพัฒนาศักยภาพ และความเข้มแข็งของสถาบันครอบครัว ทั้งนี้การอบรมส่งเสริมพัฒนาศักยภาพและความเข้มแข็งของสถาบันครอบครัว มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมพัฒนาศักยภาพของสถาบันครอบครัว และบุคคลทุกกลุ่มวัย โดยได้ให้ความรู้ความเข้าใจในบริบทหน้าที่ของตนเองและหน้าที่ของสังคม เสริมสร้างการมีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์มาตรการป้องกัน และวิธีการแก้ไขปัญหาอย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน นายสมนึกธนเดชากุล นายกเทศมนตรีนครนนทบุรี เป็นประธานเปิดการอบรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ภาคีเครือข่ายด้านสุขภาพ ตามโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ และพัฒนางานสาธารณสุขมูลฐานในชุมชนเทศบาลนครนนทบุรี การอบรมครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาทักษะเครือข่ายสุขภาพภาคประชาชน ให้เกิดความรู้ความเข้าใจ และสามารถให้การดูแลแนะนำเกี่ยวกับสุขภาพอนามัย แก่ประชาชนในชุมชนได้อย่างถูกต้องมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังเป็นการเพิ่มพูนประสบการณ์ สามารถนำสิ่งที่ได้รับมาปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ในการปฏิบัติงานสาธารณสุขในชุมชน นายสมนึกธนเดชากุล นายกเทศมนตรีนครนนทบุรี เป็นประธานพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ระหว่างเทศบาลนครนนทบุรี กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดนนทบุรี จำนวน ยี่สิบสาม แห่ง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้การปฏิบัติงาน ด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ในเขตพื้นที่เทศบาลนครนนทบุรี กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวน ยี่สิบสาม แห่ง นายนิพนธ์สกุลวีรวรรณ รองนายกเทศมนตรีนครนนทบุรี เป็นประธานในพิธีมอบเกียรติบัตร และป้ายประกาศชุมชนเข้มแข็งป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยเน้นการมีส่วนร่วมของประชาชน ภาคประชาสังคม และภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ ภายใต้แนวทาง ชุมชนเข้มแข็ง เพื่อสร้างความตระหนักรู้เท่าทัน และร่วมกันป้องกันปัญหายาเสพติด ในระดับครัวเรือนและชุมชน นายนิพนธ์สกุลวีรวรรณรองนายกเทศมนตรีนครนนทบุรีพร้อมคณะ เข้าร่วมการอบรมเครือข่ายสุขภาพภาคประชาชนตำบลท่าทรายจำนวน สามร้อยยี่สิบ คน ตามโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ และพัฒนางานสาธารณสุขมูลฐานในชุมชน การให้ความรู้เรื่องการช่วยฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐาน และการแก้ไขปัญหาอุปสรรคการดำเนินงานสาธารณสุขมูลฐานในชุมชน